เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับคันนี้ Honda Civic ตาโตครับ ราคาถูกกว่าหน้าเต็นท์อีกเช่นเคย มาชี้เป้าให้ท่านได้เลือกกันทุกวันนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีรถถูกๆมาให้เลือกกันนะครับ คันนี้ VTEC นะครับ เครื่อง VTEC Honda Civic ตาโตครับ เกียร์ธรรมดา ปี 97 นะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ เครื่องพึ่งฟิตมาใหม่นะครับหม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำมีเนียมครับอย่างหนา วิ่งทางไกลได้สบาย หมดปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ ขายในราคา 49,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย สภาพภายในก็สวยๆครับ เบาะผ้า สวยๆเลย สีสันด้านนอกมีด้านบ้างนะครับ แลกเกอร์ลอกครับ รถเดิมๆครับ เดิมๆโรงงานสีเดิมๆบางๆ ก็มีแดดเลียกันบ้างนะครับคันนี้ ดูรวมแล้วก็สวยๆพร้อมใช้งานครับ 49,000 บาทเท่านั้นครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ